รักเขาชอบเขาอยากสนับสนุนเขา ดูโฆษณาให้เขา 30 วินาทีนะคะ
ผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตอนที่ 338 โรงแรมอู่กัว ไม่คิดเลยว่าคุณพ่อจะให้อภัยสิงเพ่ยสือเร็วขนาดนี้ แล้วยังให้กู้ชิงโจวไปเยี่ยมคุณหญิงสือกับเขาอีก ดูท่าทางตอนนี้กู้ชิงโจวจะกลับมาแล้ว เขาก็ดูท่าทางยังตัดใจจากเขาไม่ได้ เฮ้อถ้าต้องกลับไปเจอเขา ก็สู้อยู่ร่วมงานเลี้ยงที่นี่และดื่มสักแก้วสองแก้วยังจะดีกว่า แผ่นหลังแบบนั้น กู้ชิงโจวงั้นเหรอ กู้ชิงโจว หรือว่าที่จริงแล้วเธอตัดใจจากฉันไม่ได้เหมือนกันนะตอนนี้เขาน่าจะนัดพบกับสิงเพ่ยสืออยู่แล้วสิ จะมาโผล่ที่นี่ได้ยังไง ฉันคงเมาแล้วแน่เลย ไปพักผ่อนในห้องรับรองซะหน่อยดีกว่า
ท่านนายพลชอบผู้หญิงที่คล้ายกับกู้ชิงโจวเหมือนที่คุณแม่สืบมาจริงๆด้วย ตอนนี้ฉันแค่ต้องทำตามแผน แต่งตัวเป็นกู้ชิงโจวยั่วให้เขาพาฉันไปที่ห้อง พอทุกอย่างเรียบร้อย เขาก็ต้องแต่งงานกับฉันแน่ พานเฉา ลูกสาวรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการบริหารป่าไม้
กู้ชิงโจว เธอมันเป็นผู้หญิงไร้หัวใจ กล้าดียังไง มารบกวนเวลาดื่มของฉันฮะ
อามูทำไมไม่ให้ฉันมาดื่มกับนายล่ะ
ชิงโจว เธอมาหาฉันเหรอ
ใช่ ฉันอยู่นี่ไง
คืนนี้จะผิดพลาดก็ช่างมันเถอะ ยังไงฉันก็เป็นถึงลูกสาวรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงบริหารป่าไม้ ท่านนายพลต้องให้ตำแหน่งคุณนายฉันแน่
ชิงโจว ฉันต้องการเธอ ฉันจะเชื่อฟังนาย <laughs> สำเร็จแล้ว ตอนนี้ท่านกองพลให้อภัยสิงไพ่สือแล้ว
อีก2-3 วันข้างหน้าสิงเพ่ยสือต้องยุ่งกับการถอนกำลังทหาร คงจะยังไม่กลับมาเมืองเย่เฉิง ไม่ว่าเขาจะแอบทำอะไรอยู่ลับหลังฉัน ฉันก็ต้องสืบหาให้รู้ให้ได้เลย คุณนายคะ ลูกสาวรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง บริหารป่าไม้ต้องการพบคุณค่ะ ฮะ เขามาทำอะไรกัน พ่านเฉา คุณนายพ่าน คุณนายคะ วันนี้ฉันพาพ่านเฉาลูกสาวฉันมาคุยเรื่องของเขากับท่านนายพลค่ะ เมื่อคืนที่งานเลี้ยงโรงแรม อู่กัว ท่านนายพลดื่มจนเมามากเลยค่ะ ตอนที่ฉันเดินผ่านห้องเขา จู่ๆเขาก็เปิดประตูห้อง แล้วก็ดึงฉันเข้าไปขืนใจในห้องค่ะ เรื่องของเน่ยอิน กว่าจะจบไปได้ก็ไม่ง่ายเลย ยังมีเรื่องของพ่านเฉาอีกเหรอเนี่ย พวกคุณต้องการให้ฉันจัดการเรื่องนี้ยังไง ต้องการเท่าไหร่ ช่วงนี้เรียกระดมพลเพื่อเล่นงานโจมตี วันเว้นวันเลย เห็นได้ชัดว่าพวกเขามีแผนอื่นอยู่แน่ ฉันไม่ได้ขายตัวนะคะ ไม่ได้ต้องการเงินซะหน่อย ที่เรามาที่นี่เพื่อจะมาหาท่านนายพล เราต้องการคำอธิบายจากเขา คำอธิบายเหรอคะ นี่หรือคุณคิดว่าจะมาเป็นคุณนายอีกคนของตระกูลสือ ถ้าเขาคิดจะเป็นคุณนายอีกคนแล้วมีปัญหาอะไรหรือเปล่า หลังจากวันนี้พ่านเฉาจะมาเป็นคุณนายของฉันอีกคน กู้ชิงโจว เธอมีความคิดเห็นอะไรไหม ท่านนายพล เมื่อคืนท่านนายพลเห็นฉันเป็นกู้ชิงโจว แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าในใจของเขา น่าจะชอบฉันที่มีความอ่อนโยนเฉลียวฉลาดมากกว่าแล้วนะเนี่ย ไม่ ขอแค่นายมีความสุขก็ดีแล้วล่ะ ช่างเถอะ ถ้าเขาชอบจริงๆ ยังไงฉันก็เป็นคนนอก เรื่องนี้ออกเสียงอะไรไม่ได้อยู่ดี ดีเลย งั้นฉันพาเขาไปจดทะเบียนเพื่อแต่งงาน โดยไม่รอฤกษ์มงคลแล้วนะ กู้ชิงโจว นี่เธอไม่รู้สึกเสียใจสักนิดเลยเหรอ เขาไม่ได้รักฉัน งั้นฉันก็จะแสร้งไม่รักเขาได้เหมือนกัน
ผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตอนที่ 339
3 วันต่อมาที่คฤหาสน์เหยียน ในที่สุดพ่านเฉาก็ได้แต่งกับมู่ซื่อตามที่ต้องการแล้ว แต่ท่านกองพลคิดว่าเรื่องนี้แพร่งพรายไปคงไม่ดีมากนัก ฉะนั้นเลยไม่จัดงานแต่งงานแล้วล่ะ ทำไมพ่านเฉาถึงได้มาเป็นคุณนายอย่างนี้ล่ะ มองเขาง่ายไปแล้วนะ เห็นชัดเจนอยู่แล้วนี่ว่า เป็นแผนของสองแม่ลูกนั่น เตรียมการเอาไว้นะ เคยมีหมอดูคนหนึ่งบอกฉันไว้ว่า ชะตาของอามู่อยู่ไม่ยืน ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ให้เขามีลูกสักสองคนก็ไม่เลวนะ ยังไงฉันก็ไม่ได้แต่งงานกับเขาเพื่อมีลูกให้กับเขาอยู่แล้ว ชิงโจ นี่เธอเชื่อเรื่องพวกนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย หมอดูคนนั้นบอกว่าแม่ฉันยังมีชีวิตอยู่ แต่แม่ฉันตายไปตั้งนานแล้วนะ ฉันไม่เชื่อที่หมอดูคนนั้นพูดอยู่แล้วแหละ แต่แผนของพ่านเฉาก็ชาญฉลาดมากเลยจริงๆ ดูเหมือนว่ามีคนคอยชักนำอยู่เบื้องหลัง ฉันอยากจะลากคอมันออกมาจริงๆ สุสานของอาจารย์ จงเหอมู่ ท่านอาจารย์ คุณป้าหลี่ หนูจะต้องให้สิงไพ่ซือชดใช้อย่างสาสมให้ได้เลยค่ะ คุณนาย มีคนเรียกฉันงั้นเหรอ กลิ่นดอกเดซี่ที่หรูหราสง่างามนี่มัน เอ้า คุณชางถิง ไม่คิดว่าจะได้เจอคุณที่นี่ คุณยังจำฉันได้เหรอคะ คุณชางถิงที่เจอที่ร้านขายยาวันนั้น นี่นะ เขาคงมาไหว้บรรพบุรุษเหมือนกันแน่ๆเลย คนที่หน้าตาแล้วนิสัยใจคอเหมือนกับคุณนายหาได้ยากนะครับ ผมต้องจำได้อยู่แล้วล่ะครับ ใช่ฉางถิง คุณนายจุดธูปให้ใครหรอครับ สองท่านนี้เป็นผู้มีพระคุณของฉันนะคะ แล้วก็คุณใช่มาจุดธูปไหว้ใครหรอคะ เปล่าครับ ก็แค่มาซื้อของเข้าบ้านนะครับ นี่ก็ป่านนี้แล้ว ผมขอตัวลาก่อนนะครับ คุณนายก็รีบกลับเถอะครับ เดี๋ยวท่านนายพลจะเป็นห่วงเอานะครับ แปลก เขามาซื้อของ แล้วจะมาผ่านที่สุสานทำไมกัน ทำไมต้องเลี่ยงไม่ตอบว่ามาจุดธูปไหว้ใครอะ
นี่มันดอกเดซี่ สุสานใช่เขอเคอ ใช่เขอเคอแห่งสมาคมโค่นชิงฟื้นหมิง ตระกูลใช่ตายแล้วเหรอเนี่ย กลิ่นตัวของใช่ฉางถิงเมื่อกี้เหมือนกลิ่นดอกเดซี่เหมือนกัน หรือว่าเขามาจุดธูปไหว้ใช่เขอเคอนะ เรื่องนี้ดูแปลกมาก ดูเหมือนว่าจะต้องให้เย่หัว ช่วยตรวจสอบคนคนนี้แล้วล่ะ คุณหัว ใช่เขอเคอ ลูกกำพร้าคนเดียวสมาคมโค่นชิงฟื้นหมิง ตระกูลใช่ตายไปแล้ว เรื่องนี้คุณรู้อะไรบ้างหรือเปล่าคะ เรื่องนี้นะจะว่าไปแล้วมันเกี่ยวข้องกับทั้งคุณและสิงเพ่ยสือเลยนะ มันเกี่ยวข้องกับสิงเพ่ยสืออยู่ไม่มากก็น้อย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันล่ะคะ 1 ปีก่อน เขากล่าวหาเธออย่างผิดๆว่าขโมยข้อสอบ และยังต่อต้านคุณทุกที่ในโรงเรียนอีก สิงเพ่ยสือรู้ และเข้ามาขอความช่วยเหลือจากแก๊งของเรา ร่วมมือกับสมาคมโค่นชิงฟื้นหมิง และบีบบังคับให้หัวโจกแซ่ไช่ตาย ในตอนนี้สมาคมโค่นชิงฟื้นหมิงที่แบ่งแยกออกมาไม่ได้มีอิทธิพลอะไรแล้ว เรื่องนี้ทำให้ล้มป่วยเมื่อปีก่อน และในที่สุดก็เสียชีวิตด้วยความโศกเศร้า ไม่คิดเลยว่าเรื่องนี้จะเกี่ยวกับฉันด้วย แต่ว่าไปแล้วใช่เขอเคอนี่ก็หาเรื่องใส่ตัวเองนะ เมื่อวานฉันเจอใช่ฉางถิงที่สุสาน เขาน่าจะจุดธูปไหว้ใช่เขอเคอแล้วยังแซ่ใช่เหมือนกันอีก เป็นไปได้ไหมว่าพวกเขาจะมาจากวงตระกูลเดียวกัน ใช่ ใช่เขอเคอเป็นน้องสาวของใช่ชางถิง และสัปดาห์ที่แล้วใช่ชางถิงได้รับตำแหน่งเป็นหัวหน้าสมาคมโค่นชิงฟื้นหมิงคนใหม่ อย่างนี้นี่เอง สิงไพ่สือร่วมมือกับแก๊งของคุณเพื่อฆ่าสมาคมโค่นชิงฟื้นหมิง ตระกูลใช่ ใช่ชางถิงจะต้องเกลียดตระกูลสือจนอยากฆ่าให้ตายแน่ ตระกูลใช่แตกสลายไปอย่างนี้ เขาก็ยังกัดฟันอดทนมาถึงตอนนี้ได้ โดยปิดปากเงียบไม่พูดถึงเรื่องตัวตนของตัวเองเลย เห็นได้ชัดว่าคนคนนี้สุขุม ลุ่มลึกและแผนสูงมาก ใช่ชางถิง น่าจะเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งมาก แบบนี้ฉันกับตระกูลสือจะต้องระวังให้มากแล้วล่ะ
จะว่าไปแล้วเนี่ย มู่ซื่อของเราก็น่าสงสารนะคะ แบบว่ามีดวงชะตาที่จะตายเร็วด้วย แล้วก็มีผู้หญิงที่หาผลประโยชน์จากตัวเองตั้งสองคนมาแต่งงานด้วย คือแบบ แอบ มู่ซื่อเขาแอบเป็นคนจิตใจดีอยู่นะ ก็เลยแบบรู้สึกสงสารนางนิดนึงที่แบบว่าดูเหมือนจะไม่มีใครรัก อะไรอย่างนี้ ส่วนนางเอกก็เหมือนจะสงสัยพรรคล้มชิงกู้หมิงอะไรสักอย่างนั่นนะคะ ก็น่าจะต้องมีประเด็นอะไรอีกเยอะเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ลา 11 โมงนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกที